คุณดีท็อกเลือดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เลือดเป็นของเหลวชนิดหนึ่งในร่างกาย ประกอบด้วยน้ำเลือด เกล็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว ร่างกายเรามีเลือดอยู่ประมาณ 5 ลิตร หรือคิดเทียบเท่ากับน้ำหนักตัว เท่ากับร้อยละ 7-8 ของน้ำหนักตัว เลือดมีความสำคัญกับร่างกายมาก ถ้าเลือดไม่ดี เส้นเลือดอุดตัน ไขมันในเส้นเลือดมาก ก็จะนำโรคร้ายมากมายมาสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ไมเกรน ความดัน คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม เหนื่อยง่าย ปวดเมื่อย ความจำไม่ดี หรือมีอาการของโรคเสื่อม โดยไม่รู้ตัว ซึ่งพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบนี้ อาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคเสื่อมเร็วขึ้น เช่น ทำงานหนัก เครียด กินอาหารไม่มีประโยชน์ รวมถึงฝ้ากระ ผิวพรรณที่เสื่อมโทรม และเราอาจต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษา หรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ 100% ฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดี เพราะหากเลือดดี สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย จะดีไหม ถ้าวันนี้มีนวัตกรรมอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ที่สามารถดีท็อกเลือด ดูแลเลือดได้อย่างตรงจุด เพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ ที่สำคัญ ออกฤทธิ์เห็นผลลัพธ์ภายใน 5 นาที ขอย้ำว่า เพียงแค่ 5 นาที คุณจะรู้สึกถึงการทำงานของอาหารเสริมนี้ทันที เมื่อทานแล้ว อาจจะเกิดอาการแดง และร้อนตามร่างกาย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ร่างกายกำลังขับสารพิษออกมา และจุดที่มีสารพิษตกค้างนั้น อาจเกิดอาการคันเล็กน้อยได้ อาการต่างๆ จะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคล และจะหายไปภายใน 30 นาที พร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อาหารเสริมที่กล่าวมานี้มีชื่อว่า M-Secret เป็นนวัตกรรมอาหารเสริมระดับโลก กว่าจะมาเป็น M-Secret นวัตกรรมใหม่ล่าสุด จากเกาหลี ผสมผสานนวัตกรรมจากยุโรปและอเมริกา ทำให้เกิดความลงตัวที่สมบูรณ์แบบบนความเหมือนที่แตกต่าง ส่วนผสมหลักสำคัญของอาหารเสริม M-Secret นี้คือ Black Raspberry ผลไม้อันทรงคุณค่าจากประเทศเกาหลี หรือที่เรียกว่า Bokbunja ผลไม้ชนิดนี้ขึ้นชื่ออยู่ในตำราโบราณ สืบทอดมากกว่า 1,000 ปีของชาวเกาหลี และได้รับการบันทึกจากองค์การยูเนสโก ขึ้นทะเบียนให้เป็นผลไม้ที่มีความมหัศจรรย์ที่สุดของโลก และมีผลวิจัยอีกว่า เบอร์รี่สายพันธุ์นี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด ซึ่งอนุมูลอิสระเป็นส่วนสำคัญที่ทำลายภูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย M-Secret ยังมีวิตามินที่สามารถละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน ทั้งวิตามิน A K E และวิตามิน B ครบทุกตัว ผลลัพธ์หลังการทานคือเลือด เส้นเลือด หลอดเลือดของคุณจะสะอาดมากยิ่งขึ้น ระบบไหลเวียนดีขึ้น สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนเช่นนี้ ต้องว้าวกันเลยทีเดียว จึงเป็นฉายาที่มาของผลิตภัณฑ์นี้ว่า M-Secret ซองเดียวคือคำตอบ วิธีทาน M-Secret ผลิตภัณฑ์ M-Secret มาในรูปแบบซอง เพียงฉีกชงดื่ม สำหรับผู้เริ่มทานและร่างกายปกติ แนะนำให้ทานครึ่งซอง โดยเทลงในน้ำครึ่งแก้ว M-Secret มีกลิ่นหอมของเบอร์รี่อร่อย ทานง่าย ปัจจุบัน M-Secret ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั้งในประเทศไทย และหลายประเทศทั่วโลก 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่าลองทาน M-Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านด้วย ขอบคุณมากๆ ค่ะ